Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็มาพบกับโปรโมชั่นย้ายค่ายออนไลน์นะฮะได้เครื่องง่ายกว่าเดิมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะฮะก็คือว่าเขาเรียกว่าไม่ต้องจ่ายค่าล่วงหน้าแล้วก็ติดสัญญาแค่ 6 เดือนเท่านั้นนะครับ โปรดีๆอย่างนี้นะฮะของทาง dtac หมดนะเขตวันที่ 30 กันยายน 2564 นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเครื่องก็มีความน่าสนใจนะฮะแต่ทีนี้มันอยู่ที่ว่าเขาเรียกว่ามือถือของท่านนะฮะมีความพังและก็เยินแค่ไหนนะฮะคือหรืออยากจะได้เครื่องใหม่ ผมยกตัวอย่างฮะ Redmi 9A นะฮะราคาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 2890 นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาขายอยู่ที่ราคา 1,490 นะครับแล้วก็ oppo A15 นะครับจากเดิมเนี่ย 4,299 ซึ่งตอนนี้อยู่ที่ 2,590 นะครับแล้วก็ vivo Y12A นะฮะเพียงราคา 2,590 บาทแล้วก็ Realme นะครับ C21 นะครับซึ่งปกติราคา 4,200 นะครับ99 นะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในราคานะฮะ 2,590 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับน่าสนใจยังไงนะครับเพราะว่ามันลดราคานั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจทั้งหมดที่ผมดูนะฮะในการที่จะต้องจ่ายเนี่ยคือมันจะอยู่ที่ 499 เป็นต้นไปนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับใครมันจะเหมาะกับคนที่ ใช้แพ็กเกจนี้อยู่แล้วนะครับหรือมีความใกล้เคียงนะฮะอย่างนี้จากค่ายเดิมนะฮะหรือว่ารู้สึกว่าค่ายเดิมให้อินเทอร์เน็ตน้อยแล้วมาค่ายนี้อินเทอร์เน็ตเยอะพอที่ตัวเองจะใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีความต้องการนะฮะที่อยากจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะฮะในรุ่นดังกล่าวที่ผมพูดมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยโปรโมชั่นของแต่ละคนเนี่ยท่านต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะครับผมเพียงแต่ให้ข้อมูลนะฮะว่าเนี่ยมันมีมือถือลดราคานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ในรุ่นนะฮะ Redmi นะ 9A เนี่ยในราคา 1,490 เนี่ย มันจะต้องจ่ายแบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันครับครับเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยที่ในหน้าเว็บเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นRedmi นะฮะ 9A ราคาเริ่มต้น 8 บาทนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่โปรของย้ายค่ายนะฮะ เดี๋ยว ไปดูกันครับ ครับ จากนั้นนะฮะ เมื่อเราดูนะฮะ จากราคาหน้าเว็บนะฮะ ก็คือตรงนี้เขาบอก 8 บาท แต่มันไม่ใช่นะฮะ เข้าไปใหม่ นี่ผมลองเลือกสีสวยนะฮะ สีฟ้าด้วย นอกเรื่อง ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแหละครับว่าราคาเครื่องนะฮะเขาก็จะบอกนะฮะในระบบเลยว่าตรงนี้อยู่ในท่านจะเป็นเงื่อนไขของเบอร์ท่านนะฮะ ก็คืออยู่ที่ราคา 1,490 นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแพ็กเกจเริ่มต้นอยู่ที่ 499 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องชำระค่าบริการล่วงหน้านะฮะ ซึ่งตรงนี้ก่อนท่านย้ายเขาเรียกว่าย้ายมาใช้บริการนะฮะกับทาง dtac เนี่ยผมก็ในหลายๆคลิปนะฮะ ถ้าใครได้ฟังผมนะฮะให้ข้อมูลมานะครับ ก็คือว่าท่านเพื่อไม่ให้เป็นการเขาเรียกว่าเสียโอกาสของท่าน ท่านต้องโทรไปหาเบอร์ 1678 ก่อน ลองถามว่าเบอร์ที่ท่านย้ายไปเนี่ยกับเบอร์เขาเรียกว่าเครื่องที่ท่านอยากจะได้เนี่ย จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีหรือเปล่า แล้วเบอร์ท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์นั้นไหมนะครับ ซึ่งผมย้ำตรงนี้นะ เพราะเนื่องจากว่าท่านจะเสียโอกาสตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในราคา 499 บาทนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปกันเลยนะฮะว่า ครับ ก็จากที่ผมได้แนะนำนะฮะตัวโปรโมชั่นไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ 499 นะครับบาท แล้วก็มี 599 บาทนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะแนะนำท่านๆนะฮะทั้งหลายที่สนใจนะฮะโทรไปที่ 1678 นะครับ แล้วก็บอกเบอร์มือถือของท่านนะครับ ซึ่งตรงนั้นเบอร์มือถือของท่านที่ท่านจะทำการย้ายไปเนี่ยแนะนำนิดนึงนะฮะว่าต้องเป็นเบอร์ท่านเองนะฮะชื่อท่านเองนะครับ มันจะง่ายมากนะครับผม แล้วก็เผื่อบางทีเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เบอร์ที่พ่อสมัครให้นะฮะควรแนะนำนะครับว่าก่อนที่ท่านจะย้ายมาเนี่ยไปเปลี่ยนเบอร์นะฮะชื่อที่อย่างสมมติว่าท่านอยู่ค่ายอื่น และอยากจะย้ายมา dtac นะฮะแต่ไม่ใช่ชื่อตัวเองนะฮะแนะนำนะครับว่าไปเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองก่อนแล้วนะฮะแล้วก็ค่อยย้ายค่ายออนไลน์มานะครับ ซึ่งโปรดีๆแบบนี้เนี่ยหมด 30 กันยานะครับ ก็ถ้ายังไงฮะรีบๆหน่อยนะฮะก่อนจะหมดนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะฮะอยากจะมีเขาเรียกว่าคอมเมนต์นะฮะอยากสอบถามรุ่นไหนยังไงเพิ่มเติมนะฮะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ชอบคลิปสไตล์สบายๆแบบนี้นะครับ ก็รบกวนกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ